เอาละครับขอนำท่านผู้ชมมาชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นฟุตบอลแมตซ์จำลองนะครับในเกม FC25 นะครับวันนี้จะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายจะมีผมนายอาริศักดิ์มีชิมทำหน้าที่ผู้บรรยายนะครับผม มาดูตารางคะแนนของ ทั้งสองทีมก่อนครับ ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้มีทั้งหมด36แต้มนะครับล่าสุดก็เพิ่งไปพ่ายให้กับทางด้านของบอร์นมัธครับด้วยสกอร์3-2ครับ จากลูกยิงนาทีบาปของอาร์ลี่ครับ ในที่วิทาซิตี้สเตเดียมนะครับผมส่วนนิวคาสเซิลนะครับล่าสุดก็เพิ่งไปพ่ายที่ ด้านบ้านตัวเองครับ ด้วยสกอร์2-0ครับเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ มีทั้งหมด33แต้มครับอยู่อันดับที่9ครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่6นะครับ ส่วนวันนี้ line up ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเกมสำคัญของทั้ง2ทีมครับเพื่อที่จะ ได้ขึ้นไปอยู่ในช่วงของ top four นี่เป็น ในช่วงเวลาจริงครับทางด้านของทั้ง2ทีมนี้ก็ จะแข่งทางด้านของ คาราบักก่อนครับก็จะไปแข่งกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็จะเจอกับคาราบักก่อนครับ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลครับก็เจอเปเช่นะครับ ในวันแข่งจริงครับลิเวอร์พูลครับจะเจอนิวคาสเซิลนะครับในวันอาทิตย์นะครับช่วงเวลาตี 3นะครับก็คือคืนวันเสาร์นั่นเองนะครับ คืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์นะครับผมในช่วงเวลาตี 3ครับในวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเอาละมาดูฝั่ง line up ของทีมเจ้าบ้านก่อนครับ ผู้รักษาประตูครับ หมายเลขแผ่นที่231นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับทางด้านของวันไดจะคู่กับวัตรุเอนโดครับทางซ้ายมีล็อกเกอร์เคทางขวาจะมีฟิมปงครับไรอันกาเวนแบกแม็กลิสเตอร์ครับโฮดี้มิดฟิลด์2คนบอลิมเบียซูเปอร์สไลโมเมดซาร่าครับหน้าเป้าเป็นฮูโกเอกิติเก้ครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมเยือนก่อนครับมาในแผน4-3ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของนิกโป๊ปครับส่วนบอลแมนจับคู่กับมาริเตลครับ ขวาทริปเปียร์ลุยส์ฮอลทางซ้ายครับโตนาลี่โจลินตันลุยส์ไมลี่ครับเดนิกอร์ดอนทางขวาฮาวิบานครับหน้าเป้าเป็นยวนบิซ่าครับ นี่ก็คาดว่าอิบราฮิมาโคนาเต้น่าจะไม่ได้มานะครับคาดว่าน่าจะไปงานศพของพ่อตัวเองที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของ นิวคาสเซิลครับก็บรูโน่ กิมาไรน่าจะมีอาการบาดเจ็บครับเลยไม่ได้ลงสนามในเกมนี้นะครับ แล้วเกมเริ่มครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับขอไปครับนิวคาสเซิลครับบุกจากซ้ายไปขวาฝ่ายเหียเริ่มเล่นก่อนครับ มาชุดสีขาวดำครับทางด้านของลิเวอร์พูลมาชุดสีแดง บอลที่ฮาวิบาน จี้ใส่นะครับฮาวิบานโยกกลับมาก่อนครับให้ที่ยูเวนทิเปีย ฮาวิบานไหลมาลูกนี้ เสียบอลยาวครับโอเคสให้มาที่ฟอเรนเวียต เห็นเอกิติเก้ ให้มาที่ฟอเรนเวียตอีกครั้งครับ เวียตให้มาที่เอกิติเก้ครับแล้วจี้ใส่ทางด้านของบาริเตล จี้แล้วตอกส้นกลับมาโซบสไลให้ถึงซาร่าซัดเลยครับ มาเสาแรกครับลูกนี้ นะครับเอ็ดดี้ฮาวครับ ฤดูกาลนี้ก็ถือว่ามี สถานการณ์ได้ลุ้น ในช่วง top four เหมือนกันเลยครับ มาเลเตลให้มาที่ลุชอ อาจารย์นี่กอร์ดอนเสียบอลให้กับการเป็นแบ็กแล้วติดบล็อกแล้วไปช็อกกันเองครับอาร์ซาร่า ให้มาที่เอกิติเก้ครับเอกิติเก้จี้ใส่ผ่านได้หนึ่งแล้วจัดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกมาเลเตลครับ บอล เคลียร์มาครับลุชอ หาวิบันให้มาที่ลุยส์ไมลี่แล้ว ทำทางขึ้นมาครับชิปเปีย เคาะกลับมาครับฮาวิบัน ชิปเปียยกมาตรงกลางครับโตนาลี่พักอกได้แล้วจังหวะ2แมนเชสเตอร์ให้เร็วเลยครับเอกิติเก้กระชากแล้วครับแล้วครับเอกิติเก้โยกหนึ่งทีมีโซบสไลกับซาร่าเอาแล้วเลือกให้แมนเชสเตอร์เคาะกลับมาโซบสไลได้ลองซัดลูกนี้โอ้โห 1-0 ครับทางด้านของลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากลูกยิงของโดมินิกโซบสไลครับโอ้โห นาที17ครับ ลูกยิงไกลด้วยเท้าซ้ายด้วยครับลูกนี้ดูภาพช้ากันอีกทีครับแม็กซ์เตอร์เคาะกลับมาครับ แล้วโอ้โหยิงผ่านบล็อกของ มาริเตลเข้าไปครับดูครับภาพช้ากันอีกทีครับเอกิติเก้ให้โซบสไลชิ่งกลับมาถึงแม็กซ์เตอร์ครับ แล้วโซบสไลก็ได้บอลอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงลูกนี้บอลมันใส่ด้วยครับ โอ้โห 1-0 ครับนักของทีมเจ้าบ้านขึ้นนำครับ จากลูกยิงของโดมินิกโซบสไลครับนาที17ครับโอ้โห กลายเป็นว่านิวคาสเซิลต้องตั้งเกมกันใหม่ครับลุยส์ไมลี่ โตนาลีเห็นซ้ายยังไม่ให้ครับขอกลับมาครับโจลินตัน ลุยส์ไมลี่ตักมาลูกนี้วันไดโขกทิ้งเข้ามาก่อนครับ แล้วกันแบกโมกอีกทีหนึ่งแล้วลุยส์ไมลี่ปั๊มกันมาลูกนี้ ฟันไดก็เคลียร์มาเลยครับฟอเรนเวียตให้มาที่เอกิติเก้ แล้วเคอร์เคสทำทางขึ้นมาโอ้โหขึ้นมาสูงเลยครับเคอร์เคสไปเองครับโอ้ผ่านได้เคอร์เคสมาแล้วไหลมาช่องนี้ของเอกิติเก้รับบอลเคาะคืนมาถึงโซโบสไลโอ้โหตรงตัวนิกโป๊ปแล้วครับมา ยังแค่ 1-0 อยู่ครับแล้วนิกโป๊ปเปิดเร็วเลยครับฮาวิบานหม่งตั้งมาลูกนี้แม็กลิเตอร์บอลกระชอกของเป็นยังเป็นของลิเวอร์พูลอยู่ครับโซโบสไลแทงมาช่องนี้ มาริเตลก็ถือว่าทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีครับ ยังบัง เหลี่ยมของเอกิติเก้ที่จะถึงบอลครับส่วนบอลแมนเปิดยามาครับอดอนหม่งตั้งกับโจลินตันครับ ย้อนกลับมาครับที่โตนาลี ลุยส์ไมลี่ออกมาทางขวาครับฮาวิบาน ให้ลุยส์ไมลี่ครับมีข้างในขอลุยส์ไมลี่ถึงโยนวิซ่าติดบล็อกเอนโดครับบอลยังไม่ไปไหนฮาวิบันขอกลับมาถึงลุยส์ไมลี่ต่อขึ้นมาที่โยนวิซ่าโอ้โหจังหวะ2-3โอ้โห 1-1 เลยครับแม่บอลกระชอกของอลิสันครับ กลายเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับ ตามตีเสมอได้แล้วครับนาที 33 ครับจากยวนวิซ่าครับ มาดูภาพช้ากันอีกทีครับเป็นทางด้านของลุยส์ไมลี่ให้ถึงยวนวิซ่าครับแล้วซัดลูกนี้ไปติดบล็อกของ ขออภัยครับไปติดเซฟของอลิสันครับ แล้วบอลมันไม่ไปไหนครับเหมือนเซฟแล้วมันไปชนหัวเข้าเลยทำให้บอลกระชอกออกมาครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นโชคร้ายของอลิสันเลยครับ จังหวะ2ซ้ำก็ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้1-1ครับทางด้านของทีมเยือนครับนิวคาสเซิลครับตามตีเสมอได้แล้วครับนาที 33 โดมินิก โซบอสไล บอลที่ฟอร์เรนเวียสครับเอกิติเก้โอ้โหเสียบอลครับโจเลนตันบอลที่ลุสเมลี่ครับ มีซ้ายขอแต่ให้ตรงกลางมาโยนวิซ่าหม่งตั้งมาไม่ดีครับฟอร์เรนเวียส ให้ที่เอกิติเก้ เอกิติเก้ คนเดียวครับเอกิติเก้ ให้เพื่อนหาช่องแล้วให้ถึงซาร่าเคาะถึงโซบอสไลน์แตะมาอีกทีหนึ่งได้ติดมาริเตลครับ บอลยังเป็นของนิวคาสเซิลอยู่ครับลุยส์ฮอล แบ็กก็หม่งตั้งกลับมาได้ครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับ ชิงขึ้นมาที่เอกิติเก้ครับฟอร์เรนเวียต มีขวามีซ้ายเลือกซาร่าให้ที่โซบอสไลน์เชิญกับเอกิติเก้โอ้โหนิกป๊อปเซฟครับโอ้ไม่มีธงด้วยครับลูกนี้แล้วทางด้านของนิวคาสเซิลจะสวนครับฮาวิบานมีซ้ายขอไม่เห็นครับฮาวิบานไปเองกระชากนะครับโอ้คนเดียวหลุดมาแล้วฮาวิบานไปเองคนเดียวหลุดเดียวของฮาวิบานโอ้โหนิคาสเซิลเซฟครับโอ้วันนั้นจะเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับมา จะถึงช่วงเวลา ก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับฮาวิบานลองส่องติดบล็อกอันโดแล้วบอลมันออกหลังไปครับไปมุมของนิวคาสเซิลแล้วครับโอ้โห แล้วเหมือนจะทดแค่1 นาทีด้วยครับใน ครึ่งแรกครับเทียนฟิลครับ ก็ให้สัญญาณนะครับด้านของ เด็กนิวคาสเซิลครับจะเปิดครับบอลทิปเปียเปิดมาเสา2โจลินตันโค้งโอ้โห 2-1 เลยครับมานาที 46 ครับโดยเจอลินตันครับ มาได้ประตู สำคัญเป็นประตูขึ้นนำก่อนครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับ เทคคนเดียวเลยครับมีการเป็นแบ็กที่ขึ้นแต่ เทคบอลมันหล่นไปก่อนนะครับแล้วโจลินตันมงนี่มงย้อนหลังด้วยครับโอ้โห 2-1 ครับนิวคาสเซิลแซงแล้วครับดูครับทีมเยือนนี่ ทางด้านของแฟนที่ดีใจเลยครับ โอ้นาที 46 ครับก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับกลายเป็นว่าทีมเยือนขึ้นนำก่อนครับ2-1ครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับเทียนฟิลครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับตามหลังนิวคาสเซิลด้วยสกอร์1-2ครับ นี่ก็เป็นแผนสำคัญของทั้งสองทีมครับที่ คาดว่าน่าจะ อาจจะลงในการแข่งขันจริงครับ เอาละครับก็จบครึ่งแรกไปแล้วครับกับทั้งสองทีมนี้นะครับผม สกอร์1-2ครับ พักกันสักครู่ครับเจอกันในช่วงครึ่งหลังครับ เอาละครับมาต่อกันในช่วงครึ่งหลังครับที่แอนฟิลด์ครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลครับตามหลังทางด้านของนิวคาสเซิลครับด้วยสกอร์1-2ครับ บอลที่มิลอสเกอร์เคส ย้อนกลับมาครับโซบอสไล แตะมาลูกนี้แล้วเหมือนจะไปเล่นยากเองครับแล้วโยนวิซ่ามีขวาขอให้ไหมให้มาถึงเอาแล้วครับทันครับ โยนวิซ่าให้ที่กอร์ดอนย้อนมาถึงยวนวิซ่าโอ้ชนคานลูกนี้จังหวะ2-3ไม่ทันครับแม่ปิงปองมงตั้งออกมาก่อนกันแบ็คเคลียร์มาเลยครับ แล้วโตนาลี่ให้มาที่โจเลนตันครับให้บาน เป็นเกมของนิวคาสเซิลอยู่ครับบุกขึ้นมาของโตนาลี่มีจังหวะโยกไหลมาลูกนี้เหมือนไม่เข้าใจกันครับแอนโทนีกอร์ดอนครับ แล้วปิงปองให้มาที่กราเฟนแบกครับ กราเฟนแบกให้มาที่ซาร่าให้เอกิติเก้ มีฟอร์เรนเวียตครับ เวียตยังไม่เห็นใครครับย้อนกลับมาที่กราเฟนแบกก่อนครับ และบอลยังอยู่หน้ากรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลอยู่ครับฟอร์เรนเวียต ยังไม่มีใครทำทางขึ้นไปเอาละให้สวยเลยครับช่องนี้ของเคสให้มาที่เอกิติเก้ล็อกขึ้นมาที่ซาร่าโอ้โหนี่โปมเซฟครับแม่แล้วลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าเล่นไปก่อนครับโซบสไลให้มาที่จิมปิมปงโยกปิมปงไหลมาที่ฟอร์เรนเวียนโอ้โหนี่โปม2เซฟเลยครับวันนี้โอ้โห แม่ แล้วตอนนั้นของลิเวอร์พูลครับก็เปลี่ยนหนึ่งผู้เล่นเหมือนกันครับอเล็กซานเดอร์อิซักครับ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลครับก็เปลี่ยนลุยส์ไมลี่ครับ ส่งลองสตาฟครับอย่างที่บอกครับในการแข่งขันจริงอาจจะไม่ได้ลงมาอย่างนี้ครับซาร่าเปิดมาที่ฟันไดโรนัลโคมาก่อนแล้วลองสตาฟเคลียร์มาเลยครับ ขออภัยในเรื่อง line up ด้วยนะครับหากไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ การแบ็กให้มาที่โซบสไล ฟิมปง โซบสไลให้มาที่ซาร่าตอกส้นครับเล่นกันกับซาร่าย้อนมาที่ฟิมปงครับบอลยังเป็นของลิเวอร์พูลอยู่ครับขอกันหน้ากรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลนะครับ ยังป่วนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับกราเฟนแบกให้มาที่โซบสไลไหลมาที่อเลนเดอร์อีซักโอ้โห นิกโป๊ปเซฟอีกแล้วครับแม่ โอ้โหยังไม่พ้นครับลูกนี้โอ้แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับ ถอดโดมินิกโซบสไลครับส่งโคดี้กักโปครับและทางด้านของ นิวคาสเซิลครับก็ถอดยูอันวิซ่าครับส่งคเลมวิลสันลงมาครับ บอลที่ฟอร์เรนเวียตโยกหนึ่งจังหวะเวียตให้มาถึงอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ ลองส่องเลยครับโอ้โหนี่โป๊ปยังปั่นได้อยู่ครับแม่บอล ยังเป็นของลุยส์ตอครับให้มาที่มาริเตล โจลิตัน บอลที่ฮามิบานมีเลือกให้จอห์นวิลสัน แฮร์รี่วิลสันครับบอลที่แอนโทนีกอร์ดอน ลองสตาฟโดนกอร์ดอนแต่บอลยังเป็นของนิวคาสเซิลอยู่ครับกอร์ดอนให้มาลูกนี้ติดเอนโดแล้วเคลียร์มาครับกักโปให้ทางซ้ายบอลที่ฟอร์เรนเวียต ดึงกลับมาครับบอลที่มิลอสเคส ให้มาที่ฟอร์เรนเวียต เวียดให้มาที่แม็กลิสเตอร์ แม็กลิสเตอร์ดึงกลับมาครับมิลอสเคสให้มาที่แรงกราเฟนแบก กราเฟนแบก กักโปกักโปให้มาซาร่าลูกนี้ถึงซาร่าซัดเลยครับเสาแรกโอ้โหแม่นิกโป๊ปนิกโป๊ปยังปั่นออกไปได้ครับแม่วันนี้โอ้เรียกว่าเป็นฟอร์มร่างทองของนิกโป๊ปเลยครับดูครับภาพช้ากันอีกทีครับ ซาร่ายิงขวาลูกนี้พยายามจะยิงอัดเสาแรกครับนิกโป๊ปยังปัดออกไปได้ครับโอ้โหวันนี้ ถือว่ายังช่วยนิวคาสเซิลไว้ได้อยู่ครับ ไปมุมของลิเวอร์พูลเลยครับ เวทเล่นสั้นกับซาร่าซาร่าโยกเองซาร่าไปเองซาร่าเข้าซ้ายซาร่าให้ที่แมนเชสเตอร์บอลที่เอนโดครับย้อนกลับมาที่ปิมปงเปิดมาลูกนี้โจเลนตันโคกมาก่อนครับ แล้วกอร์ดอนหม่งตั้งกลับมาแล้วกันแบกให้มาที่อิซักอิซักไหลมาที่ซาร่าซาร่าเลือกให้อิซักบอลที่แม็กลิสเตอร์โอ้โหนิกโป๊ปเซฟอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นิกโป๊ป ทิปเปียเปิดยาวออกมาเลยครับบอลถึงวิลสันครับและโจเลนตันเกมบุกของนิวคาสเซิลบ้างครับออกมาทางซ้ายครับบอลที่ฮาวิบาน ต่อกลับมาลูกนี้น้ำหนักมันเบาไปหน่อยครับซาร่า ให้มาที่คนที่กักโปกักโปมีอิซักขอไหลมาที่อิซักอิซักจี้อิซักโยกให้ที่กักโปกักโปซัดก็ติดบล็อกจังหวะ2ไหลที่แม็กลิสเตอร์โอ้โห โอ้ 2-2 เลยครับลิเวอร์พูลตามตีเสมอได้แล้วครับนาที87ครับแม่ จนได้ครับประตูสำคัญที่ทำให้ตีเสมอได้ครับ โอ้โหก็ทำดีมาทั้งเกมครับนิวคาสเซิลครับมาเสียท่ากับ หน้ากรอบเขตโทษครับจังหวะของกักโปยิงแล้วติดบล็อกมันกระชอกออกมาครับแล้วไหลมาที่แม็กสเตอร์ เหมือนหน้าของเซนเตอร์แบ็ก2คนนี้ไปยืนดักรอจังหวะที่จะให้ครับแล้วแม็กสเตอร์สอดเข้ามาพอดีครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นว่า มีลุ้น3แต้มทั้ง2ทีมครับ
Goal for Liverpool, number 10, Alexis McAllister.
ดูว่าจะเป็นประตูฝั่งใครที่ มายิงนาทีบาปได้ครับ นี่นะครับประตูนาที 87 ครับของเลซิสแม็กลิสเตอร์ครับ เอาละครับหายบาน บานไปเองครับเอาละครับ บานโยกมาก็ติดบล็อกฟิมปงครับโอ้โห เอาละครับเป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านของ นิวคาสเซิลครับโอ้นี่ชิปเปียก็พยายามให้แฟนๆนี่ช่วยส่งกำลังใจครับส่งเสียกันหน่อยครับ นี่ครับดู <laughs> บิวยังบิวอยู่ครับแหม พยายามจะดึงเวลาให้มากที่สุดครับ หากวันนี้ทางด้านของทีมเยือนมีแต้มออกไปก็ถือว่าเป็นแต้มสำคัญครับทุก3นาทีครับ ขณะที่เปียเปิดมาให้2-3โค้งโอ้โหแม่ตรงตัวเลยซอนครับ ยังไปสกัดไม่ได้ครับปิมปงเล่นเร็วครับซาร่ามีขอแล้วให้มาอิซักเอาแล้วครับทำทางมาแล้วครับอิซักไปเองคนเดียวก็ช้าแล้วครับความเร็วมาได้อิซักไปเองดึงจังหวะอิซักผ่านไม่ผ่านบอลแม่นครับโอ้โหแล้วลูชอเคลียร์มาครับโดยเตาก็จบครึ่งหลังเลยครับแม่ที่แอนฟิลด์ครับ โอ้โห ครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็เสมอครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับด้วยสกอร์2-2ครับ นี่เรียกว่าวันนี้เป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมครับก็แบ่งแต้มกันไปครับ